ประกาศ โรงเรียนบ้านเวียงฝางระดับประถมศึกษา เปิดเรียนวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 รูปแบบการเรียนการสอนตามปกติ ออนไซต์ การรับส่งนักเรียน ส่งนักเรียนช่วงเช้าได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 40 นาที รับนักเรียนกลับบ้านได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 40 นาที ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทางโรงเรียนมีมาตรการป้องกัน โดยขอความร่วมมือผู้ปกครอง รับส่งนักเรียนบริเวณจุดรับส่งนักเรียน หรือทางเข้าประตูของโรงเรียนเท่านั้น ไม่อนุญาตให้เข้ามารับส่งนักเรียนในเขตโรงเรียน หรือห้องเรียนเพื่อความปลอดภัย หากท่านมีความประสงค์จะมารับนักเรียนก่อน ขอให้แจ้งครูประจำชั้นล่วงหน้า เราไปสำรวจเส้นทางไปยังห้อง ป.1 กันค่ะ จุดแรก สถานที่รับส่งนักเรียนที่วิทยาเขต 2 เมื่อนักเรียนลงจากรถแล้ว ให้นักเรียนมาวัดไข้จุดที่ 1 หน้าอาคารอนุบาล จากนั้นให้นักเรียนเดินตามลูกศร อ้อมไปทางหลังอาคารอนุบาล เดินตรงไปเรื่อยๆ เดินไปทางด้านหลังอาคารอนุบาล นักเรียนเดินมาถึงจุดไหว้พระภูมิพ่อขาว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน จากนั้นเดินทางต่อไปค่ะ จุดระวังด้านหน้าบริเวณโรงเรียน นักเรียนต้องหยุดเพื่อรอข้ามถนนไปยังวิทยาเขต 1 จุดนี้จะมีครูเวรดูแลความปลอดภัยของนักเรียนทั้งสองฝั่งนะคะ เมื่อข้ามถนนเข้ามาในโรงเรียนแล้ว นักเรียนเดินตรงผ่านหน้าอาคารมัธยมตามเส้นสีเหลืองนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆ จะพบศาลเจ้าพ่อดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน นักเรียนหยุดและยกมือไหว้ แล้วเดินต่อไปตามเส้นค่ะ ไชโย ถึงแล้ว อาคารเรียนชั้น ป.1 ค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมมาโรงเรียน 1. แก้วน้ำมีหูเล็ก แปรงฟัน ยาสีฟัน 2. โลชั่นหรือสเปรย์ฉีดกันยุง 3. เจลแอลกอฮอล์แบบพกพา 4. หน้ากากอนามัยและสายคล้องคอ เตรียมสำรอง 1 ชิ้น 5. อุปกรณ์ป้องกันฝน ร่ม หรือเสื้อกันฝน การปฏิบัติตัวเมื่อมาโรงเรียนของนักเรียน 1. คัดกรองวัดไข้ 2. สวมหน้ากาก 3. ล้างมือ 4. เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร 5. ทำความสะอาด 6. ลดการแออัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 แล้วเจอกันนะคะนักเรียนทุกคน